Wow, great to hear. เมื่อกี้ก็ได้ถามคุณหมอดรชิคาร่านะคะเกี่ยวกับ
เพราะเคยเป็นมะเร็งเต้านมในยุคที่เทคโนโลยีไม่ก้าวหน้าเท่าวันนี้นะคะแหวนแหวนปวริศาจึงเคยรู้สึกเหมือนโลกแตกในวันที่ตรวจเจอค่ะ
มะเร็งเต้านมในชนิดต่างๆไม่ว่าคุณจะเป็นมะเร็งเต้านมในประเภทไหนก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ปัจจุบันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่ามีนวัตกรรมทางการ
เราก็จะมีวิธีการทำให้หายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แพทย์ใหม่ๆมารองรับ
That's a big relief, for everyone here.
สามารถแยก ประเภทของมะเร็งแต่ละแบบเพื่อพุ่งชนรักษาได้ตรงจุด
น่าจะในฝั่ง
ยิ่งแหวนแหวน ปวริศาได้คุยกับคุณหมอค่ะในฐานะพิธีกรเนี่ยก็ยิ่งย้ำตรงกันนะคะว่าเจอเร็วแก้ได้ ซึ่งย้อนไปค่ะตอนอายุ 23 ปีแหวนแหวนใช้เวลารักษามะเร็งเต้านมถึง 5 ปี หมดไปหลักล้าน โดนตัดหน้าอกไปขนาดเกือบเท่าลูกเทนนิสค่ะหากความกังวลใหม่ในวันนี้คือแผนสร้างครอบครัวมีลูกน้อยด้วยการทำเด็กหลอดแก้วหรือว่า IVF ทำให้คุณหมอต้องระวังเป็นพิเศษนะคะเพื่อไม่ให้ฮอร์โมนกระตุ้นการมีลูกไปกระทบให้มะเร็งกลับคืนมาค่ะ
ที่ดูเรื่องลูกเขาก็บอกเลยว่าแบบไม่กล้าให้ฮอร์โมนเยอะนะเพราะว่ามันเสี่ยงแล้วแบบว่าเราก็คืออายุเท่านี้ฮอร์โมนเท่านี้มันต้องอัดเท่านี้ถ้าอยู่จะเอาสุดตัวละครั้งสุดท้ายอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้แล้วคุณพ่อก็บอกชีวิตแรกชีวิตไม่เอานะได้หลานแต่ลูกเป็นมะเร็งเต้านมแบบว่าอีกรอบอะไรอย่างงี้ก็คงไม่ไหว ก็คุณหมอก็ต้องทำการบ้านหนักค่ะก็ต้องประชุมกันเป็นเรื่องเป็นราวว่าจะต้องแบบให้ฮอร์โมนประมาณไหนจะกระตุ้นยังไงแล้วก็มีการให้ยาพิเศษคือเป็นฉีด IVF นี่แหละกระตุ้นทำกระตุ้นไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกปีค่ะคุณแหวนแหวนจะมีโอกาสเป็นกระบอกเสียงเรื่องมะเร็งนะคะเพื่อให้ความรู้กับผู้คนนำเอาประสบการณ์ตรงมาบอกต่อค่ะประเด็นหนึ่งเธอยังพูดถึงเรื่องการสูญเสียความมั่นใจในช่วงเวลาหนึ่งค่ะที่หน้าอกเนี่ยถูกตัดออกไปหากในที่สุดก็อยู่กับมันได้และใช้ตัวช่วยเวลาที่แต่งตัวเสริมบุคลิกแทนนะคะและที่ว่ารักษามะเร็งหายแล้วเกือบ 100% ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะจะต้องหมั่นตรวจเช็คสุขภาพตลอดอย่างน้อยปีละครั้งค่ะ